หลังจากที่โควิดตั้งแต่ระลอกแรกที่ผ่านมาเนี่ยมีคนมาให้ความช่วยเหลือมีตู้ปันสุขเยอะแยะมากมาย
อืม
หนุ่มรายนี้เองครับเป็นช่างภาพอิสระที่เมืองอ่างทองก็ตั้งตู้ปันสุขที่หน้าบ้านเช่นเดียวกันเอาตู้เย็นเก่าที่ไม่ได้ใช้งานแล้วครับมาทำเป็นตู้ปันสุข
ค่ะ
และหลังจากนั้นเห็นว่ามีคนมาใช้มีคนทั้งมาเป็นผู้ให้และมีคนมาเป็นผู้รับเนี่ยก็เลยซื้อตู้กับข้าวนะครับมาเป็นตู้ปันสุขอย่างดีปรากฏครับปันสุขอยู่เรื่อยมาสุดท้ายไม่มีอะไรให้ปันแล้วครับเพราะเนื่องจากว่าตู้หายครับคุณผู้ชมครับเป็นไปได้ฮะ
ค่ะ
เนี่ยครับตั้งอยู่ตรงนี้ครับหน้าบ้านเลยครับ ตู้กับข้าวสามชั้นดัดแปลงมาเป็นตู้ปันสุข เจ้าของตู้คนนี้คือคุณโปเต้นะครับหรือว่าคุณมนัสชัยแสงโพทองเป็นช่างภาพอิสระในพื้นที่ตำบลบางแก้วอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองครับ
ค่ะ
คุณโปเต้บอกว่าตั้งแต่การระบาดรอบแรกแล้วเอาตู้เย็นที่ไม่ได้ใช้มาทำเป็นตู้ปันสุขวางไว้ตรงนี้แหละ
อืม อืม
กระทั่งการระบาดระลอกนี้ครับเมื่อสองสัปดาห์ก่อนไปซื้อตู้กับข้าวสามชั้นมาราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทเอามาตั้งแทนตู้เดิม ทำไมต้องมาเปลี่ยนเพราะเนื่องจากว่าตู้เย็นของเดิมเนี่ยมันใส่ของได้น้อยครับ
ค่ะ
ก็เห็นว่ามีคนเดือดร้อนเยอะนะครับก็เลยซื้อตู้กับข้าวมาเปลี่ยนแทน ก็มีคนเป็นผู้ใจบุญเนี่ยเอาสิ่งของมาเพิ่มอยู่ในตู้ตลอดเวลาตัวเขาเองก็เพิ่มอยู่ในตู้ตลอดเวลาเช่นเดียวกันจนกระทั่งเช้ามืดของเมื่อวานนี้ตู้ปันสุขที่ว่าถูกหายไปยกตู้เลยครับขนไปเลย
ค่ะ อืม
เอาละเขาเอาของจากตู้ปันสุขไปกินไปใช้ไม่พอเอาตู้ไปเนี่ยมันเดือดร้อนครับ แล้วมีกล้องวงจรปิดเมื่อกี้นะฮะเห็นแล้วนะครับว่าบ้านนี้มีกล้องวงจรปิดคุณโปเต้บอกว่าพยายามไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้วแต่พบว่ากล้องไม่สามารถจับภาพได้เนี่ยฮะเขาไปดูกล้องวงจรปิดเพราะเนื่องจากว่าไอ้จุดวางตู้เนี่ย
อา อืม
มันวางไว้อยู่ด้านหลังมุมกล้องพอดีเลย
อา แล้วมาพอดีแบบนั้น พอคนขโมยไปก็ไม่เห็นน่ะค่ะ น่าเสียดายนะแบบเนี้ย
เนี่ยมันอยู่หน้าบ้านอย่างนี้ครับแล้วกล้องมันส่องออกมาเนี่ยมันถูกกำแพงบ้านเนี่ยแหละมันบังไว้
ค่ะ อืม
มันก็เลยมองไม่เห็นและเขาไม่ได้เอาตู้หิ้วผ่านด้านที่มีกล้อง
ค่ะ
เอาตู้หิ้วไปอีกทางหนึ่งครับก็เลยไม่เห็นเลยว่าใครเอาไป
ยกหลบกล้องไปค่ะ
ทุกคนเดือดร้อนครับอย่าเห็นแก่ตัวเลยรู้ว่าว่าลำบากอะถึงได้มาเอาตรงนี้ไป แต่ทีนี้สิ่งที่เราเอาไปมันใช้ได้คนเดียวคนอื่นอีกหลายคนที่เขาใช้ประโยชน์ตรงนี้เขาไม่ได้ใช้
ของอะตาไปเอายายไปไม่ได้ลูกยายติดไอ้นี่อยู่ก็
อืม แล้วรู้ยังว่าถูกขโมยไป
เพิ่งจะรู้เมื่อกี้เองไอ้เจี๊ยบบอกก็
รู้สึกยังไงบ้างครับ
ให้มัน เจอก็ให้เขาจับมันให้มาเอามาคืนเดี๋ยวใส่น้ำมาใส่มาม่าใส่ปลาป๋องกินลูก
อืม อืม
ไปไหนเขาไม่ได้อยู่กันสองคนแต่ยายเนี่ย
อยากจะให้มาคืนไหม
เออเอออยากให้มาคืนโธ
อืม่
มันไม่มันไม่ใช่คนดีแท้ๆเลย
เขาก็ลำบากอยู่เลยไหมตอนนี้
คนแบบน่าลำบากอยู่แล้วก็ลำบากขึ้นไปอีกพอจะใส่
อืม
เอากิน
หลายคนที่ใช้ตู้ปันสุขนะคะ ทั้งในมุมของผู้ให้แล้วก็ผู้รับพอได้ยินเรื่องแบบนี้ก็ต่างตกใจค่ะ และรู้สึกไม่พอใจอย่างมากเลยนะคะ เมื่อทราบว่าตู้ปันสุขหายไป เพราะว่าเหมือนเป็นการซ้ำเติมความเดือดร้อนของผู้คนในช่วงเวลาแบบนี้ พร้อมกับฝากไปยังเจ้าหน้าที่ค่ะ ว่าให้เร่งจับกุมตัวขโมยรายนี้มาลงโทษโดยเร็วค่ะ
อืม
เนี่ยตอนที่มันอยู่เนี่ยมันก็ช่วยเหลือผู้คนได้อย่างดีเนาะ
ค่ะ
ครับ
เป็นตู้ชั้นเล็กๆสามชั้นเนี่ยมันก็พอที่จะทำให้ทุกคนแบ่งปันกันได้
ค่ะ
อืม
หายไปมันน่าเจ็บใจ